ต้นกล้าที่เรอัลมาดริดเพาะไว้กำลังเติบโตเป็นเสาหลักแห่งเบอร์นาบิว หลายปีก่อนเรอัลมาดริดอาจยังคงถูกมองว่าเป็นทีมแห่งซูเปอร์สตาร์วัยเก๋า ทีมที่อาศัยชื่อเสียงและประสบการณ์ของรุ่นใหญ่ในการขับเคลื่อน แต่วันนี้ยุคใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจน ต้นกล้าที่สโมสรเพาะไว้ด้วยความอดทนและวิสัยทัศน์กำลังเติบโตขึ้นเป็นแนวป้องกันและพลังชีวิตของทีม นั่นคือชูอาเมนี่ เฟเดวาเวเด คามาวินกา และจูดเบลลิงแฮม สี่คนนี้แตกต่างกันทั้งบุคลิกและบทบาท แต่กลับเชื่อมโยงกันอย่างลงตัวราวกับเป็นกลไกตัวเดียวกัน ในเครื่องจักรสีขาวที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุโรปตอนนี้ ชูอาเมนี่คือกำแพงเหล็กที่ปิดทองหลังพระ เขาอ่านเกมได้เฉียบขาดตัดบอลได้สะอาดและเล่นด้วยความมั่นใจแบบผู้นำที่แก่เกินวัย เฟเดวาเวเดคือหัวใจของทีม พลังงานไม่สิ้นสุดของเขาคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนเรอัลมาดริดในทุกจังหวะ ทั้งรุกทั้งรับ เขาคือคนที่เพื่อนร่วมทีมเชื่อใจเสมอ คามาวินก้าคือนักรบเงียบ ผู้ไม่เคยเกี่ยงตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์หรือแบ็กซ้าย ล่าสุดปีกขวา เขาเล่นเพื่อทีมทุกวินาที มีความกล้าและทุ่มเทที่หายากในวัยเพียงเท่านี้ และสุดท้ายจูดเบลลิงแฮม ผู้นำโดยธรรมชาติในร่างดาวรุ่ง เขาไม่เพียงแต่ทำประตู แต่ยังสื่อสารพาเพื่อนเดินหน้า และสร้างแรงศรัทธาให้สโมสร นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มนักเตะดาวรุ่งธรรมดา แต่คือเสาหลักที่กำลังค้ำยันอาณาจักรเรอัลมาดริดอย่างมั่นคง พวกเขาไม่เพียงเติบโตขึ้นจากระบบการเพาะบ่มของสโมสร แต่ยังเติบโตขึ้นในฐานะผู้พิทักษ์ตราสโมสรคนใหม่ ผู้ที่เข้าใจดีว่าการสวมเสื้อสีขาวนี้ไม่ใช่เกียรติยศสำหรับวันนี้เท่านั้น แต่คือภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องมันในทุกยุคทุกสมัย